썸키완 니미미카.
สุดแรก
แมน
สุ่มไปเรื่อยเหมือนข้างในก็ได้สุ่มคนเรื่อยๆอ้วน
แบบนั้นก็ได้ <chuckles>
เฮ้ยอ้วนอ้วนอ้วนมันรู้ตัวเดียวว่าต้องเอาตัวอะไรอ้วนมันรู้อะ
เออ
ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้เหี้ยรอบนี้อาจจะเป็นอ้วน
<chuckles>
กูใช้พวกมึงเลือกเลขให้กู
อ่าได้
อ่ะพวกเราเลขมาทีคนละตัวดิ
กูเลขสิบเอ็ด
โอดอ่ะ
สิบสองอ่ะ
อ่ะสิบสองไปคนละสิบสอง
อ่ะสิบสองสิบสอง
โหวตเลยโหวตเลยโหวตเลย
สิบสอง สองคือเมกาทูทาลิส
โอ้โห
ดากอนแฟรี่
ดูตอน
ตัวนี้ข้าจำได้ตัวนี้เคยเจอก็เคยโดนมันอยู่ตัวเนี้ย
ability ของมันคือจะเปลี่ยนท่าโจมตีเป็น normal ให้กลายเป็น fairy ทันที
รู้สึกว่าฉันไม่อยากเจอตัวนี้ยังไงไม่รู้เลยแต่ว่าเจอกัน
อุ้ย
เฮ้ยกลัวกลัวแปลก
ดีแล้ว
อ่ะอันนี้เดี๋ยวข้าขออ่ะเข้าว่าข่าวเลขสามหกอ่ะหรือว่าจะเปลี่ยนก็ได้
ๆเฮ้ย กูสามเอ็ดกูสามเอ็ดเลย
สามเอ็ดสามเอ็ด
สามเอ็ด สามเอ็ด
นะครับเป็น
คือ
ตัวอะไรวะจะรู้จัง
คาตานะ อัลตราบีส
อ๋อ
กระดาษที่ตัดทุกอย่างบนโลก แต่ว่า ability ที่ค่าใส่มัน มันคือ ability sturdy นะ
โอ้
sturdy คือ
ไม่ใช่
เยอะ
ability ที่จะไม่โดน one hit จะเหลือเลือดหนึ่ง
นั่นแหละมันจะเหลือเลขแค่หนึ่งเป็นกูแล้วรอบเนี้ยหรือเปล่า
โอ้
เอ้ยอ้วนสั่งท็อปติดเลย
สามรอบ สามรอบแล้ว อ่ะ เลขอะไร
อ่ะโอนเลยเลิกเลย
ฮะเอ่อ
เลิกแล้วเลิกแล้ว
เลขหนึ่งเลขหนึ่งเลขหนึ่ง
หนึ่งเลยเหรอ
สรุปเลขอะไร
หนึ่ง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 
โอเค
เลขหนึ่ง
หนึ่ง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 
หนึ่งคือ ลิซาดอน
ไอ้เหี้ย
โอลิซาดอน
แต่ว่าข้าเขียนเอาไว้ว่าเป็นลิซาดอน shiny no mega
อ่าใช้เมกาไม่ได้วะ
ห้ามใช้เมกา
ใช่ แต่เป็น ability ของมันคือเป็น ability poison heal เวลาโดนพิษจะ heal เลือด
เอ๊ะ
มัน
เออ
แปลกๆนะเอ๊ะแปลกๆนะตัวนี้แปลกๆนะ
<laughs> แปลกว่าละ
เออ
อืม
เหลือดองจริง
แล้วก็หนึ่ง
เฮ้ยเขียนในโน้ตแพดเองก็เขียนชื่อเองก็ได้นะว่าเองได้อันนี้
ใช่ เขียนไปแล้ว
ในรอบนี้อาจารย์มาแน่นอนมึงดู
ไม่วะตามมาแทน
เฮ้ยเปล่าอ่ะ
ตามมาแทน
เอ้ย
ว้าวอะ
นึกว่าจะนึกว่าจะอ้วนอีกรอบหนึ่ง
ตาเลือกหมายเลข
สิบหก
ว้าว
ชิบหายละมันได้ตัวอะไรเนี่ย
มันได้เต่านินจาวะ
เออไอ้ตัวนี้คือได้ว่ากันตัว
มันไม่ได้เป็นนินจานะเว้ย แต่ว่า ability มันอะ ability มันคือของโซโลอาร์ค
What
มันจะปลอมตัวอื่นได้ แล้วเป็น shiny นะตัวเนี้ย
เฮ้ย
หมดอีกแล้ว
อีกแล้วสี่รอบแล้ว
เฮ้ย
รู้สึกว่าตานี้มันจะล็อกให้กับคน
ไปก่อนเลย
ครับ
สุดไปก่อนเลย
ไปก่อนเลยไหมหกตัว
อันแรกอะไร
ไปก่อนเลยไหมฮะหกตัวเลยนะ
เรียกอะไรกันนะเลือกเลยอะไรกันเลือกเลย
อ่าเลขหกไหม
หกไปเลย
โอเคหกใช่ไหม
อ่ะอ่ะฮะ
What
หกคือตัวนี้ นี่
เนาะ
โอเค
แต่ว่า
ดีอยู่
ดีอยู่
น้องมัน
ability ของมันอ่ะ คือ ability ของมันคือเจ้านี่เว้ย ของการ์ดอน
อ๋อ
What the fuck
โคตรเลย
ability ที่จะไม่โดนน้ำแถมสร้างแสงแดดตลอดเวลาและแย่งสภาพอากาศแย่งสภาพอากาศทุกอย่าง
ability แม่งโคตรอันตราย
หรือว่าแล้วความจริงแล้วตัวนี้อาจจะเป็นลูกของการ์ดอนก็เป็นไปได้
อาจจะเป็นรูปของไอ้นี่นี่การตั้งกับไอ้เนี่ยไคโอกา
เออเริ่มไม่สิทธิ์เริ่มไม่สิทธิ์เลย
อันตรายเลยวะ
ออกไปอย่างนี้เนี่ย
กลายเป็น normal ได้ยังไงวะเนี่ย
แม่มึงดูรอบนี้ชาร์จมาแน่นอน
อืมจริงด้วยเออก็เราสองคนนี่นอนนอนรอได้เลยเนี่ย
เลขเอ่อ ยี่สิบเจ็ดแล้วกัน
โอเวอร์ วิว
โอ้ แล้วมันเป็นธาตุพิษ
เริ่มพีอีกแล้ว
กูโฮได้
เริ่มพีอีกแล้วมันเล็งอีกแล้ว
แล้ว ability มันก็คือเจ้านี่พอดีเป๊ะเลย
Poison Point อ่า
ปล่อยสัตว์
มันจะทำให้ใครที่แตะตัวมันอ่ะ เออเออถ้ามันสัมผัสตัวมันเลยนี่มั้งติดพิษ
คือตีมาแล้วเราเราจะติดพิษใช่ปะ
มั้งเข้าใจผิด
มันทอนพิษอะ
อย่า อย่าไปสู้กับดิจิตอลนะมึง
อย่านะโตโยต้าเจอเจอลิซานดอนเมื่อไหร่เปลี่ยนเป็นจริงนะอย่านะไม่งั้นมันเกือบเป็นอมตะเลยนะเว้ย
ชาร์จโอตรงมาแล้ว ตรงมา
ตาย
ทำไมได้สองคนนี่วะ
โอ้
ตัวได้สอง
รู้สึกว่านายกับแชทนี่เราจะไม่มีดวงกันเลยนะแชท
จริง
มาตะ
ไม่ได้มีโดนกันเลยอะ
เอ่อ เลขสี่แล้วกัน เลขที่ห้องกูเลยเนี่ย
สี่เฮ้ย โชคชะตามันนำพา
มันเลงแน่เลย
โอ้ ด้านไง ลูกรักเวก
โอ้
เออเอ้ยเจีย
แล้ว ability ของมันคือ ไคโอกา
ไคโอกา
ครับ โอ้แต่ละตัว
ความสามารถที่จะ กางฝนตลอดเวลาแล้วถ้าโจมตีเพชรไฟจะไม่มีผลเลย
ไอ้เจ้าตัวอันตราย แนวสุดท้ายโอ๊ตโอ๊ตกับไอ้ชาร์จมันก็ไม่ได้อยู่ดิ
เอ้ยเอ้ย
โอ้ได้
ไอ้
เจอตัวนี้
โอ้ได้
โอ๊ตมา
สุด
โอ้ได้
ได้วะ
อ่ะโอ๊ตหมายเลขอะไร
อ้าวอ้าวกูเฉย อ่าสามหกครับ
สามหกเลยสุดท้ายนะ
ท้าย
เออเออสุดท้ายเลย
ไม่ดูจี๊ดมานี่โอ๊ตร้องกรี๊ดเลย
นั่นก็คือเซเลบี้ไชนี่ด้วย
ใจนี้ด้วย
โอ้
ส่วนความสามารถที่ได้จะเป็นเป็นกลางอาณาเขตสายฟ้า
นักเรียนสายฟ้าแต่น้องเป็น
โอ้ไม่มีเหี้ยอะไรเกี่ยวกับสายฟ้าเลยนะมึง
อืม
เฮ้ย ไม่วะ
ดูเว้ยดู
ไม่ว่ามาแล้วเขามาแล้ว
มาแล้วว่ะ
สิบแปด ครับ
ละตัว
เฮ้ยเอาวะ
เลขที่ครับ เลขที่ คือแบบว่าจะมีแบบมีโชคกับเขาหน่อยเลขที่
แปดคือนี่
แมว
เออรี่วะ
อันนี้มันตัวซ้ำนี่
Fairy ล้วน ตัวที่ข้าใช้ในใน Survivor
เลยตัวนี้มันตัวซ้ำ
ในโหมด Survivor ส่วน Ability คือ Overcoat
คืออะไรวะ
ฮะ
ช่วยให้โปเกมอนไม่รับความเสียหายจากจากสภาพอากาศ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่พายุทรายลูกเห็บ
ไอ้นี่มัน <laughs> ตัวเกถาหัวใจได้ด้วยว่าเปลี่ยนสภาพอากาศ
แค่
จะไม่โดนสภาพอากาศเล่นงานเลย
โอ๊ตไม่อ้วน
อ่าห้าตัวแล้วห้าตัวแล้วห้าตัวแล้ว เอาเลขอะไรดี
พี่ชายลองเลือกดู
เรียกอะไรดีวะจ๊ะ
คิดว่าถูกชะตา
นี่แหละ โอ๊ต
เลขอะไรดี
อ่ะ
เอาไปเลยครับ เลข เก้า ครับ
โอเค
เลขเก้า
เก้าครับ
ดี
ก้าวต่อ
เก้า
ตัวดีเลขสวย
ไปเพื่อน ก้าวต่อไปอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ออกจากกระดานเถอะ ขอร้อง <chuckles>
มันจะฟัก
ก้าวต่อไปอีกตัวหนึ่งออกจากกระดานเถอะ นายล่อไป ห้า ตัวคนเดียวนะเพื่อนนายโหดมาก
เลขเก้าใช่ไหม โอ้เสียดายว่ะ
ๆได้นะสตีลิ่งอ๋อ
สติล ใช่มันมีมันกูค่าใส่ mega ไว้แต่ว่า มันใช้ได้แค่ตัวเดียวไง mega ก็เท่ากับว่าตัวนี้สแปมไม่ได้ แต่ไม่เป็นไร ability ของมันคืออ๋อใช่ ability มันจะจะอ้างอิงจาก mega คือ Sand Force เพิ่มพลังของธาตุประเภทดินหินและ steel ขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ในระหว่างพายุทราย ต้องมีพายุทรายก่อนนะ
ถ้าไม่มีก็
ก็นั่นแหละ
ไม่มีก็ไร้ ไร้ประโยชน์ <chuckles>
มาแค่เหล็ก
ไว้ข้างนอก
มาแค่ก้อนเหล็กโง่ๆก้อนหนึ่ง
<chuckles> จริง จริง ก็คิดอะไร <unintelligible>
นั่นแหละมันก็คือตอนเหล็ก อันเนี้ยน่าจะ โอ๊ต
อ้วนอีกแล้ว อ้วน
เออ
หมด
เฮ้ย
ออกไปหน้ากระดาน
แล้ว
โอ้ย
หมดพอดี
แล้ว
เย้
แล้ว
เออ แล้ว เก้า เก้า แล้ว ก้าวเดินอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ออกไปจากกระดานไป <chuckles>
เอามาเอาอะไรดี
อะ เลือกเลย ใครเลือกเลย
สิบเลขสิบไปเลยต่อไปเลย
เลขสิบ
เขาเลือก
เออเหล็กสิบ
ใช่ไหม
เขาเลือกไปแล้วสอง
เหล็กสิบ
เขาเลือก เขาเลือกไปแล้ว สอง อะ เก้า แล้วก็ สิบ ต่อ <chuckles>
คือมึงจะเหมา mega หมดทุกตัวเลยใช่ไหม
<laughs>
<chuckles>
แล้วกูก็ใช้ mega ไม่ได้แล้วนะ ใช้ได้แค่ตัวเดียว mega
เฮ้ย โอ๊ต โอ๊ต ถือว่าดีนะ เป็นการตัด ตัดกำลัง Mega ออก
แต่พวกมึงก็จะไม่ได้แล้วนะ mega เพราะมันจะหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ
อ่ะเอาใจชาร์จว่ะ
อา
ชาด้วย
อ่ะชาร์จเรื่องมาเลย
แต่
ยี่สิบห้า แล้วกัน มีเปล่า?
ยี่ห้ามี
<laughs> อย่าอย่าคำนี้ดิอย่าคำนี้ดิใจใจไม่ดีอย่าคำนี้ดิ
ตอบอย่างนี้หมายความว่าไงวะ คำนี้หมายความว่าไงวะ
อืมร่างอโรราเลยนะ
หนู หนูหนูทิ้ง
ได้ร่างความมืดนะร่างความมืด
ดูจี มันเป็นตะคุ
ใช่ครั้งก่อนก็หนูดีกว่าเพื่อน
ability ที่ได้คือ Insomnia ไม่หลับ
โอ้ยมันตอบโจทย์เกมที่แล้ว
หนูจี
มันไม่ทำเตอร์อันนี้หนูท่อ โอ้เอ็นได้กี่ตัวนะสองป่ะ
ตัวเดียวเอง
อ๋อคาร์สอง
อด
อ่าเนี่ยไงตัวที่
อด
ตา
สอง
ตา
อ่าไม่ทันแล้วเชียไม่ใช่ตัวที่สองเพื่อน
เซเว่นแล้วกันเจ็ด
เจ็ดอะ โอ้ย มึงได้ไม้
ไม้เหรอต้นไม้แน่เลยพูดเงี้ย
อ๋อ
ตัวไหนวะ
นั่นไง
ไม้ไม้
อ๋อไอตัวนี้
ไม้
ไมเก
ability ที่ได้ ability ที่ได้คือ Curse Body มีโอกาสที่จะปิดการใช้งานของของศัตรูที่มันที่ที่ศัตรูใช้ใส่เรา ศัตรูใช้ท่าอะไรใส่เรามีโอกาสที่จะปิดใช้งานท่านั้น มา
อ๋อคุยอีกแล้ว
ไม่ไม่น่าช้า
ชาร์จว่ะ
ไม่วะ
และโอ๊ตล่ะ
อ่า
แล้วโอ๊ตล่ะ
<laughs> อืม
โอ๊ย
เอาเป็นยี่สิบเก้าแล้วกันครับมีปะ
มี
โอเคยี่สิบเก้า
จำชื่อจำหน้าตาไม่ได้แต่
อุ้ย
โอ้เป็ด
เฮ้ยไป
ไปเลย
เป็ดตั้ง
เดี๋ยววะ
เออ
สาม
เฮ้ยได้อยู่
เป็ด
เป็นตอนนั้นไง
เป็ดน้อง
เป็ดเนี่ย
มาสคอต
เป็ดเป็ดของน้องไอเนี่ย
ไอเป็ดเนี่ย
ที่อยู่กับมัดคอ
ได้
ใช่แล้ว ability ที่ได้คือ <laughs> Solar Power
โซล่าพาวเวอร์
ระหว่างแสงแดดที่ร้อนแรงพลังงานแสงอาทิตย์จะเพิ่มการโจมตีพิเศษของผู้ถือความสามารถคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็สูญเสีย เอช พี สูงสุดหนึ่งส่วนแปด มันเป็น ability ของธาตุพืช
แต่ตัวมันเป็นธาตุน้ำนะ
นางก็ไฟเตอร์นะอ้วนแปลกๆนะ แปลกๆนะ
เฮ้ยโอ๊ตวะ
เฮ้ยโอ๊ต
มาแล้ว
ก็กู
ตาม
เอ้ย
เออ
มาแล้ว
อ่าอ่าเอาตา
โอ๊ตโอ๊ตอยู่ไหน
ตัวที่ห้าแล้วเนี่ย อืม
ตามตามกันมาติดติด
ตาเท่าไหร่
ตามกับอ้วนติดติด
สิบเก้าแล้วกัน
นั่นแหละสิบเก้าแล้วก็ก้าวเสร็จแล้วก็ออกไปจากกระดานเหมือนกันอ่ะเหมือนกับอ้วน
สิบเก้า
ให้กูกับโอ๊ตได้เชิญชายบ้าง
เดี๋ยวดู
ตัวที่ตาได้ อะไรตัวนี้ร่างตอนกลางคืนด้วย
ฮะ
ไอ้
อ๋อ
อะไรวะ
หมาเหรอใช่วะมันคือหมาดิอ๋อ
คือหมา
แล้ว ability ที่ได้คือเมื่อโดนโจมตีแบบสัมผัสตัวจะสะท้อน
หมา
damage ใส่อีกฝ่าย แล้วเข้ากับตัวนี้มากไอตัวนี้มันเก่งเคาน์เตอร์
เห็นไหมเห็นไหมโอ๊ตกูบอกแล้วเว้ย ไอ้ต้าดูดูมันได้ ability แล้วดู ability กู อันนี้คือเขาได้เข้าเข็มของกูเข้าได้กับเชือกอะเชือกเรือเชือกเรือลากอะอย่างนั้นอะ มันไม่เข้า
ที่มากระโดดเองเนาะ
มาแล้ว มาแล้วแล้วชนะอาชัดมันจะเลือกเลขเองหรือให้คนอื่นเลือกให้
โอ๊ตดีกว่าโอ๊ตเลือกไหม
ฮะอ่าเลขเลขเลขเจ็ดเพื่อนเลขเจ็ด
ถ้าเชื่อว่าเองว่าเองคนไหน
เอาไปแล้ว
เพื่อนเลขเจ็ด
ออลิก
ไอ้
ไปแล้ว
อ่ะเจ็ดไปแล้วอ่ะงั้นอ๋อเลขหกเอาไปยัง
ต้นไม้นั่นน่ะ ยัง เอ้ยเลือกผมเอาไปแล้ว
เออโอ้โหแต่เถือ
โอ้โหหมดแล้ว
งั้นก็ยี่สิบหกก็แล้วกัน
ยี่สิบหกเหรอ ยี่สิบหกเป็น เอ้ย
ฮันนี่เบเจอร์เหรอ
ดูลิ้นมันดิ แหม
ฮะ
ส่วน ability ของมันเจ้าตัวนี้คือ ability in intimidate จะลงมาขู่ศัตรูทันที ลดลดพลังโจมตีฝ่ายทันทีตอนลงสนาม
เนี่ยกลัวกระดาษอะไร
ยังวะ
ไม่วะ
มาโอ๊ตมาแล้ว
ยังวะ เอามาเลย
มาแล้วโอ๊ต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 
โอ๊ต
เอาเลขห้ามีปะ
มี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 
โอเค
เลขห้า
ตัวอะไรวะ
พูดจระเข้
เออจระเข้
โอ้ ยเอาตัวเจ็ดสองมาทำไม <laughs> ไอตัวเชี่ยที่มันไม่มีอะไรเก่งเลย
ไอ้มูวี่โอ๊ตโอ๊ตไม่แน่
จระเข้
ability อาจอาจจะโหดก็ได้นะ
ability ของมันคือจะเพิ่มความเร็วของผู้ถือเป็นสองเท่าในระหว่างฝนตก
<laughs> ต้องอีก
เออ
อ๋อ
แล้ว
ไปกันต่อ
จบแล้ว
เนี่ยกูออกกระดาษแล้ว เชื่อกูออกกระดาษแล้ว
อ่าออกกระดานเรียบร้อย <laughs> ออกกระดานไปแล้ว
เอาขนาด ใช้กดดีกว่า
อะไรนะ
สามสี่
กดหน่อย
<laughs> กดสามสี่
ก็สาม
ว่า
ทีกดกดกดสามสี่ซะด้วย
สี่ สามสี่ โอเคสามสี่
กดสามสี่
อี
กดสามสี่มันคือเจ้านี่
ไอ้เหี้ยเข้าด้านมืด ไอ้เหี้ย
โอ้โหตัวมึงให้บอกกดสามสี่เลย
โอ้โหดินกับหิน ดินแพ้พืชแพ้น้ำแพ้น้ำแข็ง
ปากกายเคลื่อนที่โอ๊ต
ได้
ปากกายเคลื่อนที่
เออ
ability ที่ได้เป็นมันยังคงสามารถโจมตีได้ต่อให้หลับอยู่ แต่ไม่สามารถทำให้เกิดสถานะหลับพิษอัมพาตไม่แช่แข็งได้
ป้า มาแล้ว
ดูท่าเราคนเอกคนสุดท้ายเราจะ
เอาสามสิบแล้วกันมีปะ
สามสิบเป็น shiny ซะด้วย
โอ้โหน้องมีน้องบอกพ่อหนูมาหาแล้ว
<laughs> ป้องกันดีนะ
หนูรู้
เอ้ยเป็น shiny เลยนะตัวเนี้ย
พ่อยังไม่เคยใช้หนูตอนตอนเล่นปกติหนูมาหาพ่อแล้ว
ส่วน ability ที่มันได้ก็คือ Snow Warning เวลาลงสนามจะเรียกพายุหิมะออกมาทันที
เอาเอาเดี๋ยวนะมึงมึงหินไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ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 ้ยยินดีต้อนรับเลยชัด
เออไม่
<laughs>
อ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าอ๋อสุดท้ายเนี่ยอะไรเลยสุดท้ายให้คนอื่นเลือกให้ไหม
ไอตัวที่หกแล้ว โอเคเอาไปดีว่ากูเอาเลยโอเดอร์เลย
ยี่ยี่เอ่อยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าไปยัง
เอาไปแล้ว
สามเอ็ดอะ
เอาไปแล้ว
เชี่ยสามสอง
เออยังวะ โอ้ยไอตาร้องแน่ตัวเนี้ยตาร้องเลยอะ
ฮะอะไรวะ มันจะทำอะไรอะ ว้า
<laughs> ไอตาร้องแล้ว
ลูกกู
กูเล่นไม่เป็น
ability ที่ได้คือถ้าโจมตีกายภาพจะแรงขึ้น
เห็นไหมว่ามัน nerf กูเว้ยแต่ไอ้ต้า กูบอกแล้วมัน buff ไอ้ต้าเว้ยแต่มัน nerf กูมัน nerf กูสองรอบแล้วเนี่ยโอ้ยมึงอคติกับกูแล้วเนี่ย
เออตอนนี้เหลือเรื่องแล้ววะเนี่ย
หนึ่งถึงสามหกอ่ะหนึ่งถึงสามหก
สามหกเอาไปแล้วหนึ่งเอาไปแล้วอืมเลขแปดเอาไปยัง
ไอชาร์จร้องอ่ะบอกเลยตอนนี้
เอาไอ้สารล็อก
เฮ้ยช้าถึงกับร้อนเลย
<laughs> ชาร์จร้องแล้ว <laughs> ชาร์จร้องแล้ว
โอเค
แล้วประเด็นคืออะไรปะ ability มันอ่ะคือ ability flat fire มันจะไม่โดนท่าไฟเลย เป็น
<laughs>
เห็นไหม
พืชที่จะไม่แพ้ไฟ
กูบอกแล้วว่าอคติกับกูคนอื่นได้ ability ดีมากยกเว้นกูคนเดียวกูไม่ดีสองอันเลย
ไอ้
อ้วนหลังหลังที่จบเกมนี้เมืองกูจะมาปรับความเข้าใจกันละ
คนรับใจอ่ะ
เลขสามเอาไปยัง
ขอโทษ
เลขสามยัง ชาติร้องอีกแล้วอะ
อ้าวเฮ้ยจาร้อยอีกแล้ว
ใช่เหรอ
แกกล้า
โอ้โหลูกมาหมดเลย
เมกา Gengar ด้วย
มึงเอาลูกกูมาหมดเลย
เกก้าด้วย
โอ้เอาลูกมึงเอาลูกกูมาหมดเลย
ชาโดว์แท็กห้ามห้ามสลับตัว
ไอ้เย้ย
เอาลูกกูมาหมดเลยโหดมากเกมกล้ามัน
นายจำได้ไหมจ๊ะที่นายทำกับฉันไว้แต่เกก้าเนี่ย เจอเวลาแล้วที่ได้เอาเกก้าคนนั้นมาแก้แก้แค้นเนี่ย
เออ
เหลืออีกเหลืออีก
เอาลูกกูแกแก
นั่น
เอ่อ
เจ้า
คือแล้วว่าทุกคนมีร่าง mega หมดเลยมั้งยกเว้นกูอ่ะ
<laughs>
กูมีหรือเปล่าไอ้กู
เออทำไม
กูไม่มีเม
ยังไม่รู้เลย
กูไม่มี mega เลยสักตัวนึง
ยี่สิบสามมีไหม
มา สิบสามเหรออ่ามีโอ
โอเค
ร้องอีกไหมจะมีใครร้องอีกวะ
มีอะไรเราไหมนะยี่สิบสาม
โอนร้องเลยโอนร้อง
โอ้
โอ้แล้ว
อืม
จากบีโซวอม
มีตัว power defense
เฮ้ย
ability จะเพิ่มอัตราการโจมตีตี critical เพิ่มขึ้นเหลืออีกตัวเดียวโอ๊ตเอาไงเลือกเองเลือกเองว่าจะอะไร
เลขห้าไปยังนะ เอ้ยไหนๆก็มาละชาร์จเลขให้หน่อยสิ
ได้ข้าวไปแล้วนะ
<laughs>
ต้องคิดมากสามสามครับ
สับสามเลขสวย
สาม
เฮ้ย
ครับลงมาปุ๊บการ์ดอนกูร้องกรีด
โอ้
มาไฟ
เฮ้ยมาไฟเดี๋ยวนะ
ว่าไป
จะสลับตัวทันทีอัตโนมัติถ้าเลือดต่ำกว่าห้าสิบ
บังคับเปลี่ยน
นะครับเปลี่ยน
เชี่ยเลย
ability ไม่ดีเลย ability Earth ability โคตรภาระเลย